โอเค
เป็นไรเปล่า
สวย เจ็บไหม
เอว
เจ็บไหม
หลังปล่อยเลยปล่อยเลยไปดูเลยปล่อยเลย
เจ็บไหมเจ็บไหมไม่เจ็บใช่ไหม
นิดหน่อยพี่แป๊บหนึ่ง
โอเคนอนก่อนนอนก่อน
ยืดขาตรงยืดขา
กลิ้งไปเลยกลิ้งไปเลย จะหน่อยโต
ไม่ใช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 ่
ไป โน่นโตมาเลย โตมาไกลเลย
ตดมัวก่อนตดมัวหายใจสบายสบาย
หลังกูโดนเลยวะ
ปะ
มัวก่อน
ไอ้เพื่อน
ค่อยๆค่อยๆค่อย
ไอ้กลิ้ง
ไม่ปรับตัวแป๊บนึงกัน
ค่อยๆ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 กลับเองนะเอาที่จุดที่สบาย ใช่ช่วยผลัก
เดี๋ยว
นะขาเหยียดตึงแล้วก็หมุนขา
ไม่ได้มันเจ็บ
ไม่ปล่อยให้ช่วยตัวเองก่อน ปล่อยตัวเองก่อนปล่อยตัวเองก่อนจังหวะดันหลังมา
ออกไม่ทัน
หลังต่อ ตัวไม้อะตัวใหญ่เลยเนี่ย
มันต้นไม้มันบังไม่เห็น
ครับ
โอ้โหนู่นดีไม่แขวนมันล้อหน้าไม่แขวนมันโตนะ
เว้ยนั่นอย่าโลหน้าจนอยู่นะไอ้รองเลย
นั่นเนี่ย
นี่เจ็บไหมอ่ะ
จุกจุกจุก
ไม่เจ็บตูดพี่
ฉีดตูดเอาไอ้นั้นน้ำมันฉีดตูดก่อนสเปรย์ฉีดตูดก่อน
ตูดไม่ตูดกระแทกไง ตูดลงมากระแทก
เอาลอกตูดฉีดเลย
ครับ
มันปวดเอวแล้ว ถ้าติ้งรถอันมันจะไม่ปวดเอวเพราะบิด
น้ำยาอยู่ไหนพี่
ทิ้งไม่ทัน
ที่ไม่ทัน
น้ำยาอยู่ไหน
เอวบิด
พี่ไก่
กลางครับอยู่กลาง
เดี๋ยวได้จอดก่อนจอดก่อนพี่ไก่จอดก่อน
ไหนอ่ะ
ได้หลายขวดนี่วันนี้ได้หลายขวดนี่การน้ำยาเนี่ย
เอาไอ้นั้นของปีฉีดเอวไอ้ฉีดปุกไอ้
ตีละขวดตีละขวด
เปิ
ล็อกเลยล็อกเลย
ดหลังที่พี่ก๊อฟ
นะครับ
ตรงนี้ตรงก้น
น้ำยาตีละขวด
เนี่ยเป็นรอย
ฉีดครั้งละขวดครั้งละขวดหนึ่งเบียร์ให้ค่า
อ่ะ
อ๋อ
เบียร์หลายขวดแล้วนะ
มันโดนในนั้นเนี่ยโดนรากไม้ใช่ไหม
อ่ะ
มันลงเอาตรงนี้ลงเลยพี่
เออโดน
ฮะ
ได้อย่าฉีดเยอะเดี๋ยวมันไหม้
รากไม้เนี่ย หรือก้อนหินไม่รู้
อ่ะ
กระแทกกระแทก
เป็นรอยอยู่
กระแทกไม้ไอ้นั่นนะต่อไม้
แต่ถ้าตอไม้แล้วมันหงายไง
ต่อไม้
นั่นนะรถติดมือที่ยิงปล่อยถ้าเร็วนะ
ไม่ผมว่าผมไม่เห็นตอไม้ผมว่าจะลุย
ไม่มันปล่อยไม่ทัน มันชน
ตรงนี้ขึ้นไปเลย
ไม่เห็นใช่ไม่เห็นตอไม้ลายมันไป
อ๋อ
ต่อเลยเปิดต่อไว้
ลายนั้นแล้วจับแล้วเปิด
ต่อเลยต่อได้ทองเลย
นอนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นอนก่อน
ค่อยๆค่อยๆขยับ
นอนก่อนให้มันคลายเส้นก่อน
บนไปกลาง
ม้วนเอาขาลงมาดิม
เดี๋ยวโอ้ย
ไม่
เป็นไงเจ็บไหม
ไม่ได้เจ็บพี่พลิกตัวขึ้นมาหน่อย
เออ
ไม่พลิก
พลิกตัวให้เขาหน่อย
ไม่แต่ว่ามันระบมนิดหน่อยพี่
โพกสะโพกสะโพกลงกระแทก
เดี๋ยวไม่เอาหัวมานี่ครับขาไปนู่น
โอเค
เอาเหรอ
ได้อยู่ไม่มีอะไร
ไม่มันปวดเอวเคล็ด
กลิ้งได้อยู่ไม่ตูดกระแทก
ตูดกระแทกพี่
พอลงมากระแทกเลย
ตอนวัยรุ่นไม่เคยโดนเอาตูดไง
เย็นเย็นเลย เย็นยัง
ฮะ
อายุมากขึ้นโดนเอามั่ง มันเลยไม่ชินเจ็บ
เย็นยังเย็นตูดยัง
ครับ เริ่มเย็นแล้ว
เริ่มเย็นแล้วใช่ไหม
นี่เริ่มจะมืดแล้ว
กลัวรถทับที่หมาย ดี
น่ากลัวแบบนั้น
ไม่ผลักแล้วพี่เดี๋ยว
ผลักออก
กลับไม่ไปใช่ไหม
ไปได้
ผักยากอยู่นะท่านั้นผักยากชิบหายเลย
โอ้ยาก
พอขึ้นแล้วยากเลยถ้าไม่ดับแค่ก่อน
ถ้าคนไม่แข็งแรงนี่ผลักไม่ออกเลย
ไปไม่ได้ลงกับไม้หมดไปทางนี้ต่อทางเดิม
ถ้าไม่มีตอมันขึ้นได้แล้วพี่มัน
ได้แล้วเมื่อกี้ถ้าไม่เป๋ไปออกกันนะได้แล้ว
จังหวะไปได้จังหวะไปได้
นั่งก่อน
ความเร็วได้แต่ว่าพอจะเปิดต่อแล้วล้อหน้าลอยแล้วไงลอย
มันมีตอ
จน
มัน
ขวางอยู่
เลยไปนั่น
ชนเลยพี่
ตั้มหาย
จนเลยวิ่งเข้าไปหาต่อไม้
ชนแล้วก็
ไปหาต่อไม้เลย
ขึ้นเลย
ดีกันยัง
มันกระแทก
ที่คอกหมูผมก็แบบนี้เลยที่นั้นขึ้น
มีทางลัดไหมที่แบบ ลัดสุดๆเลยตอนนี้
เจ็บไปเดือนหนึ่ง
นี่ครับหลัดสุดทางนี้ใส่มือหลัดสุด
นอน
ทางขวา ยาพิษแต่ไม่หลืน
ทางขวามันจะไปยากก้อนหินนั่นพี่
ก่อนนี้ก่อนเดี๋ยวไม่เป็นไรก่อนนี้เดี๋ยวขี้ขึ้นให้
จะแบบนี้อาการรถจะแบบนี้เลยถ้าว่า